ตาแห้งไหมคะ บางท่านอาจจะรู้สึกมีอาการตาแห้งไม่สบายตา แต่บางท่านอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความตาแห้งค่ะ แต่มีอาการรบกวนอย่างอื่น อย่างเช่น เคืองตา หนักหนังตา คันตา ไม่สบายตา สู้แสงไม่ได้ หรือน้ำตาไหลเป็นบางครั้ง เหล่านี้เป็นอาการของโรคตาแห้งได้นะคะ ซึ่งพบได้บ่อยเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในวัยทำงาน แต่จริงๆแล้วโรคตาแห้งเนี่ยสามารถพบได้ในหลายๆวัยเลยล่ะค่ะ โรคตาแห้งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการสร้างน้ำตาที่น้อยกว่าปกติค่ะ หรือน้ำตาที่สร้างออกมามีคุณภาพที่ไม่ดี โดยทั่วไปน้ำตามี 3 ชั้นค่ะ ชั้นด้านในสุดเป็นชั้นเยื่อเมือก ชั้นกลางเป็นชั้นน้ำซึ่งมีปริมาณเยอะที่สุดถึง 90% และชั้นนอกสุดซึ่งมีความสำคัญมากคือชั้นของไขมันค่ะ โดยไขมันจะทำหน้าที่ในการคลุมผิวของน้ำตาเอาไว้ เหมือนหมูพะโล้เลยค่ะ ที่มีชั้นไขมันลอยอยู่บนผิว เพื่อที่จะคลุมเอาไว้นะคะ สาเหตุหนึ่งของอาการตาแห้งที่พบได้บ่อยมาก ก็คือชั้นไขมันที่อยู่ชั้นบนสุดนี่แหละค่ะ ไขมันที่ดีจะถูกสร้างจากต่อมไขมันเปลือกตา หรือที่เรียกว่าไมโบเมียนแกลน ซึ่งจะอยู่บริเวณเปลือกตาบนและเปลือกตาล่าง ต่อมไขมันเปลือกตาอาจจะเสื่อมไปได้ตามวัย หรืออาจจะมีปัจจัยบางอย่างมากระตุ้นค่ะ อย่างเช่นโรคประจำตัวบางอย่าง โรคที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ โรคที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานของตัวเอง การทานยาบางอย่างนะคะ อย่างเช่น ยารักษาสิว ยาต้านซึมเศร้า ยาแก้แพ้ หรือว่ายาฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็ยังมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยภายนอก ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาของต่อมไขมันเปลือกตาเสื่อมด้วย อย่างเช่นการใช้เครื่องสำอางรอบดวงตา การติดเชื้อ มีการอักเสบรอบดวงตาบ่อยๆ การใช้คอนแทคเลนส์ ประเด็นเหล่านี้รวมๆกันแล้ว ทำให้ต่อมไขมันเปลือกตามีการอุดตันค่ะ น้ำมันไม่สามารถออกมาได้ง่ายๆ คุณภาพของน้ำมันไม่ดี ก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยไม่สามารถคลุมผิวตาได้ น้ำตาระเหยออกไปเร็ว ตาเราก็จะมีอาการตาแห้งได้ง่ายค่ะ